มาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องอิสานบ้านดงบัง มื้อนี้ก็อยู่ในสวน เอ่อ ก็มาสังเกตเบิ่งว่าบักสีดา เอ่อพันธุ์หงเป่าสือที่ได้ซื้อมาปลูก อันนี้เป็นกิ่งตอนนะพี่น้อง เป็นกิ่งตอนปลูกได้ก็อายุ เขาได้ปีหนึ่งแล้วก็เลยไว้ลูก ไว้ลูกเขาจะประมาณ กำลังสิ ได้ห่อนี่ก็ มีอยู่หลายหน่วยพี่น้อง เออเราก็สิมาทดลองชิมเบิ่งว่ารสชาติของเขา อืมมันมันมันแซ่บดังคำเล่าลืออีหลีบ่ นั่นล่ะไปเพราะตอนนี้ก็ เอ่อ รู้สึกว่าที่ห่อไว้นี่เขาก็สิเอ่อ น่าจะใช้ได้แล้วนะพี่น้อง น่าจะใช้ได้แล้ว ผมเลยซิมเบิ่ง ว่า รสชาติมันดีหรือบ่ ก็คือราคาแพง เอ่อ แท้ว่าซั่น นี่ละพี่น้องสองหน่วยที่ว่า เริ่มจะแก่จัดแล้วก็น่าจะน่าจะ น่าจะใส่ได้แล้วอ่า รู้สึกว่า เอาไว้นี่ก็เหลืองนวลแล้ว เหลืองนวลน่าจะ อ่า น่าจะใส่ได้แล้วพี่น้องเอา นี่ก็ เดี๋ยวก็ลองลองลองเอาไปซิมลองเบิ่งพี่น้อง ขออนุญาตชิมลองเบิ่งว่าเออ มัน แซ่บบ่ นี่นะ นี่ก็ได้มาแล้วพี่น้องสองหน่วย อ่าสองหน่วย อ่า สองหน่วย เดี๋ยวก็ชิมลองเบิ่งว่า อ่ารสชาติมันเป็นจั่งใด เนี่ยพี่น้องเอานี่ รู้สึกว่านั่น ลอง พาเบิ่ง ข้างในว่าสิเป็นจั่งใด แต่หน่วยก็รู้สึกว่าเออหน่วย งามอยู่ เดี๋ยวพาเบิ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งเลยพี่น้อง อ่าว่าฝรั่งหงเป่าสือมันสิเป็นจั่งใดแซ่บบ่ อืมเนี่ยยังบ่ทันสุกจัดปานใดพี่น้อง ยังบ่ทันนั่นปานใด ลองเบิ่งหน่อยนี่ อืมออกสีประมาณนี้พี่น้อง ยังบ่ทันแก่จัดปานใด บ่ทันสุกจัดวันต่อไป เดี๋ยวขออนุญาต ชิมมึงดูว่ามัน ก็กินฝรั่งกิมจูมาหลายแล้ว เออตอนนี้ขอชิม เอาหงเป่าสือว่ารสชาติมันสิแตกต่างกัน หลายปานใด เอ่อเม็ดเม็ดเม็ดบ่หลายพี่น้องเม็ดหน่อย หงเป่าสือพันธุ์นี่เพิ่นว่าไร่เมล็ดแต่ว่ามันก็มีอยู่ หน่วยหนึงก็ สี่ห้าเม็ดไปจังซี่นะ นี่พี่น้องลองสิเบิ่ง อืม หวาน อมเปรี้ยวพี่น้อง หวานอมเปรี้ยวกรอบ แต่ว่าจะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของ ฝรั่งฟันนี่ มันจะออกกลิ่นหอมหอมอืม เปรี้ยวน้ำหวานตามมันไป แซ่บ ถือว่ารสชาติโอเคเลยแซ่บ อืม ซึ่งตอนนี้ก็ ข้างสวนได้ กิ่งมา สามสิบกิ่งตอนนี้ก็ ลงปลูกแล้วแต่ว่า เพิ่งเริ่มเพิ่งลงปลูกได้ประมาณจาก สามมือสี่มือนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันเป็นกิ่งเล็กๆกิ่งน้อยวันเถอะ เป็นกิ่งเป็นกิ่งไอ้ติดตามา ก็เลยลองเอามาทดลองปลูกลองเบิ่งว่า เขาสิงาม เขาสิให้ผลผลิตดีบ่ ซึ่งต้นนี้ที่ซื้อมาปลูกนี่ อ่าซื้อพันธุ์มานี่ มันเป็นกิ่งตอน อ่าท่านกูรู้เพิ่นว่ากิ่งตอนนี้ มันจะ อ่าบ่ทนหาอาหารบ่เก่งว่าซั่นเถาะ อืมฝรั่งพันธุ์น่ะ มันบ่คือมันบ่คือกิมจู เพิ่นว่ามันเป็นหน่วยยาก แต่ตามที่สังเกตที่ปลูกมานี่ก็บ่ยากหรอกพี่น้องแต่ว่าขอแต่ว่าขอให้น้ำเฮาให้น้ำสม่ำเสมอ ให้น้ำสม่ำเสมอให้ปุ๋ยสม่ำเสมอแต่ว่าการให้ปุ๋ยการให้ปุ๋ยให้น้ำนี่ ก็สิ เอ่อความต้องการความต้องการอาหารของเขานี่สิหลายกว่า สิหลายกว่ากิมจูหน่อยนึงการดูแลรักษา ก็ต้อง ให้ความ ดูแลรักษาเขาดี เอ่อเป็นอย่างดีว่าต่อไปพี่น้อง อืม มันหอม มันมันกรอบ แล้วก็ เปรี้ยว เปรี้ยวหวาน คือได้รสรสชาติมันได้ล่ะพี่น้อง แซ่บบักสีดาพันธุ์เนี่ย แล้วลงปลูกไว้แล้วสามสิบต้นตอนนี้ก็ กำลังแตกใบอ่อนออกมา แต่ว่ากิ่งพันธุ์ ค่อนข้างที่ ราคาแพงนะอย่างน้อยตอนนี้ กิ่งพันธุ์เขา รู้สึกว่า ไอ้ว่า หลักร้อยขึ้นนะพี่น้องตกกิ่งอ่ะ หลักร้อยขึ้นสองร้อยสองร้อยห้าสิบสามร้อยต้นใหญ่ๆก็มีสี่ร้อยห้าร้อยมี กิ่งต้นพันธุ์เขาแพง เอ่อราคาสูงอยู่จังหน่อยตอนนี้ บ่คือกิมจู กิมจูนี่อ่า ต้นหนึ่งสามสิบ สี่สิบห้าสิบบาท ก็มีพี่น้อง เรื่องเป็นหยังว่าเกษตรกร เอ่อบ้านเฮาก็บ่ค่อยปลูกหนึ่ง เอ่อกิ่งพันธุ์ รู้สึกว่าจะราคาสูงอยู่ตอนนี้แล้วก็ เอ่อการดูแลรักษา รู้สึกว่าจะต้องดูแลรักษาเอาใจใส่เขาหลายก็กิมจูเป็นสองเท่าคนต่อไปการให้ปุ๋ยให้น้ำก็คือหมายความว่า เอ่อ ต้องให้ให้เขา หลายก็เอ่อกิมเอ่อกิมจูแน่จังซี่นะ คือหมายความว่า สมมติว่ากิมจูนี่เขาใส่ปุ๋ย อ่า เดือนหนึ่งต่อเทื่อครั้งหนึ่งจังซี่ เอ่อ หงเป่าซื้อจังซี่เขาก็ต้อง ยี่สิบมื้อใส่เทื่อนึงยี่สิบมื้อใส่เทื่อนึงจังซี่นะพี่น้อง <coughs> คือจังเขาต้องการอาหารหลายวันเถาะ ก็รสชาติเขาก็โอเค แซ่บ มันหอม ซึ่งทดลองปลูกอยู่สามสิบต้นตอนนี้ก็ เดี๋ยวพ่อพ่อเขาแตกตาออก จักหน่อยก็สิอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งเทื่อนึง แต่ว่าต้นนี้อายุได้ปีนึงแล้วพี่น้องมันเป็นกิ่งตอน เอ่อกูรู้เพิ่นว่าเป็นกิ่งตอนเนี่ย เอ่อฝรั่งหงเป่าสือเนี่ยมันจะหาอาหารบ่เก่ง บ่คือเอ่อฝรั่งพันธุ์กิมจู เขาสิหาอาหารบ่เก่ง เป็นกิ่งตอนเพิ่นว่า แนะนำว่า บ่สมควรสิเอากิ่งตอนมาปลูกสำหรับเอ่อ บักสีดา พันธุ์พันธุ์นี้ว่าซั่นเถาะ อ่า โอ้แซ่บพี่น้อง ต่อไปก็ สิขยสิขยายอยู่รู้สึกว่ารสชาติเขาได้แต่ว่าตอนนี้ผลผลิตเขาก็ หากินยากว่าซั่นเถาะ แล้วก็ยังมีราคาแพงอยู่ในท้องตลาดก็ เอ่อขายปลีกก็กิโลเป็นร้อยอยู่ ของผู้ซื้อนี่ เพราะรสชาติเขาดีพี่น้องแซ่บ โอเคเลย ยกนิ้วให้ กรอบแซ่บหวาน เปรี้ยวหอม อืม สำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงแค่นี้ ขอบคุณพี่น้อง ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ ทำคลิปดีๆมาให้พี่น้องในเบื้องต่อไป สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย